สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ CHM วันนี้ก็จะมารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเจ้า VIPER Champion นะครับ อ่ะก่อนจะไปถึง VIPER Champion เรามาพูดกันก่อนว่า VIPER มี Product อะไรบ้างนะครับ VIPER ก็จะมี Product อยู่ ที่เป็นสายนะเอาแต่สายนะไม่เอาอย่างอื่นเดี๋ยววุ่นวาย นะครับก็จะมี 3 ตัวนะ VIPER Basic นะครับ VIPER Premium แล้ว VIPER Champion นะครับ จริงๆผมว่า Premium น่าจะมาแทน Basic เอ้ยน่าจะมาแทน Champion นะ ชื่อมันทำให้เราจำสับสนนิดนึงนะครับ ก็ สามตัวนั้นนะครับ ตัว Basic คือตัวที่เหมือนสายจีนเลย สายเส้นใหญ่นะครับ สายพรีเมียมเนี่ยก็จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งใช้วัสดุที่เป็นJapanese quality ก็ Japanese material นะครับ ก็ เป็น SK สักอย่างหนึ่งเป็น Izanas นะครับ SK อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเกรดต่ำสุดของ Izanas นะครับ ส่วนตัวนี้ VIPER Champion เป็น Izanas เหมือนกันแต่เป็น SK71 ซึ่งเป็นตัวที่ดีขึ้นมากว่าตัว Premium นิดหนึ่งนะครับ ก็ความต่างของ 2 ตัวนั้นคือdensity ของสายก็คือความหนาแน่นของสายนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันจะหนาแน่นกว่านะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าอะไรความคงทนความแข็งแรงต้องดีกว่าแน่นอนนะครับ โอเค มาพูดถึง ขนาดที่มีขายกันบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่ P 0.6 ถึง P4 นะครับ มีขนาด 150 เมตร 200 เมตร แล้วก็ 300 เมตร ราคาก็ 420 บาท 520 บาท และก็ 820 บาท ตามลำดับเลยนะครับ หาซื้อได้ใน Shopee เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับอ่ะมาพูดถึง diameter เนี่ยเขาเคลมมาว่าตัวนี้คือ P 1.5 ที่เท่ากับญี่ปุ่นนะ แต่สำหรับผม ผมว่ายังไม่เท่า นะครับสำหรับผมผมยังไม่เท่านะ ผมมีเหตุผลนะ 1 TWHD นะครับ ใส่ P 1.5 นะครับ ตามสเปคข้างกล่อง ตามสเปคบนเว็บ ต้องใส่ได้ 200 เมตร ตัวสายที่ผมซื้อมาคือ 1.5 200 เมตรนะครับ ใส่แล้วเหลือ 40 กว่าเมตร คืออะไร คือเทียบเท่ากับ PE 2ที่ใส่ได้ 155 เมตรนั่นเองนะฮะ PE 2ที่ใส่ได้ 155 เมตรนะครับ ก็ผมก็เลยยังพูดเหมือนเดิมว่า diameter ยังไม่เท่ากับญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ 1.5 เทียบเท่ากับ PE 2นะครับ ส่วนไอ้ 0.6 น่าจะเท่ากับ 0.8 อันเนี้ยผมก็ขยับเบอร์เอาเองแล้วกันนะ ขยับขึ้นมาทีละหนึ่ง ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันตรงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ diameter เราไม่พูดถึงแล้วกันเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อันเนี้ยคือตัวเราปรับตัวกันเองนะครับ เราปรับตัวกันเองพอเรารู้รอบเนี้ยเราก็ไปรอบหน้าเราก็ไปเปลี่ยนแล้วกัน รอบหน้าผมก็คงซื้อ PE 1 เข้ามาใส่แทน PE 1.5 นะครับเพื่อให้ได้ขนาด diameter ที่เท่ากับ 1.5 นะครับ มาพูดถึง ความไม่ประทับใจอะไรก่อน ตัว VIPER Champion เนี่ยผมยังไม่เจอความไม่ประทับใจนะแต่สาเหตุที่หนึ่งที่ผมที่ไม่ค่อยใช้ VIPER มาก่อนหน้านี้คือ ไอ้ Viper Premium ที่ผมใช้อะผมเจอปัญหาหนึ่งเลยที่ผมเจอคือ มันจะมีสายบางช่วงบางตอนที่เราแค่ใช้มือดึงอะแล้วมันขาด ปึ๊กนะครับมันผมว่าน่าจะเป็นช่วงรอยต่อของเส้นที่มันฟันกันไม่ดีนะครับแต่ว่าอันนั้นก็มีคนบ่นหลายคนเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าหลังๆน่าจะน้อยลงเพราะว่าเขาอาจจะแก้ปัญหาละอาจจะเจอปัญหาและแก้ปัญหานะครับ ส่วนอย่างที่2ของ VIPER Premium ที่ผมเจอคือเรื่องของสายมันติดกันใน spool เหมือนมันสายมันเหนียวอะผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะหรือว่าผมใส่ไม่ดีแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหนียวแล้วมันติดกันเวลาตีแล้วมันไม่ smooth ผมก็เลยไม่ชอบใช้ผมหงุดหงิดนะครับแต่พอมาเจ้าตัวเนี้ย แต่ลืมบอกไปว่าตัวพรีเมียมผมใช้สายเล็กนะแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็น 1.5 ผมไม่รู้ว่ามันยังเกิดหรือเปล่านะครับปัญหานั้นแต่ว่าเท่าที่ลองตีมา เจ้า VIPER Champion เนี่ยปรับปรุงขึ้นมาได้ดีแบบ หน้ามือกับหลังมือเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวพรีเมียมซึ่ง ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะก็ ไม่เจอปัญหาเหล่านั้นแล้วเช่นไอ้เหนียวเหนียวติดติดกันนะครับแล้วก็ ไอ้ความที่แบบดึงแล้วขาดเนี่ยผมยังไม่เจอนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดเนาะคือ VIPER Champion เนี่ยมันใช้ VT Construction นะครับ VT Construction เป็นการถักสายแบบเดียวกับ Shimano เลยนะตัว Kairiki ที่ผมเคยรีวิวก็เป็น VT Construction นะครับแต่ตัวเคลือบสารเคลือบที่มาเคลือบอาจจะต่างกันนะครับแต่ตัวนี้ก็ลื่น ในระดับหนึ่งเลยนะลื่นในระดับหนึ่งในระดับที่แบบเอ้ยพึงพอใจนะครับก็ถ้ามาพูดถึงเรื่องของความเป็นแชมเปี้ยนแล้วกันนะของสายแชมเปี้ยนว่าเมื่อกี้เราพูดถึงความไม่ประทับใจอันนี้เรามาพูดถึงความประทับใจ สิ่งแรกเลยตอนที่ลองคือตั้งแต่เริ่มใส่สายเฮ้ยผมว่ามันโอเค มันลื่นแต่มันก็ยังมีบางจุดที่ มันอาจจะฟันกันไม่ดีนะมันเป็นปูดๆมันมีบางช่วงแต่น้อยมากน้อยกว่าตัวพรีเมียมที่เจอนะครับนั่นคือสิ่งแรกที่ประทับใจคือมันลื่นขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่สองคือเฮ้ยเราลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันใกล้เคียงกับญี่ปุ่นอย่างที่เขาเคลมจริงนะครับไอ้ตัวเนี้ยผม happy นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันที่สามคือ ผมลองตีกระตุกเล่นๆ 2-3 ทีก็ไม่ขาดนะแต่มันเป็นเพราะมันเป็น P 1.5 ที่เทียบเท่ากับ P 2 หรือเปล่าผมก็เลยไม่รู้นะว่ามันไม่ขาดเพราะว่า P 2 ผมไม่เคยตีขาดนะฮะ มีขาดรอบเดียวคือไปวัดปลาแล้วขาดนะ <laughs> นอกเหนือจากนั้นมันไม่เคยขาดนะครับ ก็ นะนี่คือความประทับใจนะครับถามว่าผมแนะนำไหม ก็แนะนำนะแต่ราคาก็อาจแรงนิดนึงอย่างที่บอกว่า420 บาทกับ150 เมตรเนี่ยมันขยับอีกนิดนึงมันได้ไคลิกิ แต่ก็ไม่รู้นะคือผมไม่รู้คุณภาพของทั้งคู่ว่าผมไม่เอามาเปรียบเทียบแบบ ชนกันดีกว่า เพราะว่า คือผมเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้เนื่องจากผมไม่มีเครื่องมือในการมาเปรียบเทียบนะ ผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันนะ แต่สำหรับผมผมมองว่าถ้าตัว Viper เนี่ย ถ้าแบบอยากใช้เริ่มต้นของญี่ปุ่น มันก็ยังถูกกว่า Kairiki นิดหน่อยนะครับก็ถ้าอยากใช้คนเริ่มต้นแล้วรู้สึกว่าอยากลองสายญี่ปุ่นนะครับ ลองใช้เจ้า VIPER Champion ตัวนี้ก็ดีนะ ถือว่า เป็นเกรดที่ลองดูแล้วผมมองว่ามันใกล้เคียงญี่ปุ่นที่ผมใช้มาทั้งหมดนะ แล้วผมก็happy มากๆ แล้วก็ผมน่าจะ วิ่งมาใช้เจ้าตัวนี้เยอะขึ้นนะ ก็ถ้าสปอนเซอร์ผมได้ผมก็ดีใจนะ แต่ว่าถ้าไม่สปอนเซอร์ผมก็จะซื้ออยู่ดีนะครับ ถ้าไงก็ ฝากเจ้า Product ตัวนี้ไว้ให้ตัวหนึ่งกับคนที่มาดูช่องผมแล้วกันนะครับ กับเจ้า VIPER Champion นะสำหรับใครที่อยากลองนะครับ ก็ลองดูได้นะฮะผมค่อนข้าง happy แล้วก็ค่อนข้างพอใจกับ Product ตัวนี้ของ VIPER มากนะครับ แล้วก็น่าจะหันมาใช้เยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไงก็วันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะในคลิปอื่นๆที่กำลังจะมานะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ